สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆพลังงานนะคะ ที่ถูกดึงดูดเข้ามาชมคลิปของแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่แม่หมอยังไม่มีหัวข้อในการทำคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่แล้วก็ให้ไพ่เล่าเรื่องของเพื่อนๆกันนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับผู้ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้บ้างนะคะ ตอนนี้แม่หมอได้มีการเปิดรับ ดูดวงนะคะ เป็นการส่วนตัว เดือนนี้ถ้าจองภายในเดือนมีนาคมนะคะ แม่หมอมีโปรโมชั่นอยู่ที่ราคา 222 นะคะ สามารถทักแล้วก็ขอรายละเอียดจากแอดมินได้นะคะ แล้วตอนนี้แม่หมอได้มีการเปิดรับสแกนพลังงานนะคะ กับอาจารย์แล้วก็ เพื่อนๆที่เป็นแม่หมอด้วยกันนะคะ โดยการ เป็นการสแกนพลังงานแล้วก็เคลียร์ล้างจักระ ทั้ง7จักระนะคะ จะมีการตรวจเช็คว่า มีจักระใดบ้างที่มีการอุดตันอุดกั้นแล้วก็ต้องมีการแก้ไขอะไรบ้างนะคะ จะเป็นการ ชำระล้างใน ช่วงวาระที่ถึงพร้อมของผู้ที่เข้ารับการสแกนนะคะ โดยที่ก่อนเข้ารับการสแกนพลังงานจะต้องมีการสวดขอขมากรรมก่อน 7 วันนะคะ ถ้าใครสนใจแล้วก็อยากทราบรายละเอียดสามารถ ทัก LINE แอดเข้ามาสอบถามกับทางแอดมินได้นะคะว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเปิดดูพลังงานตัวตนของผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าพลังงานตัวตนของผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ มีพลังงานยังไงกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์นะคะ ของผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ การเปิดไพ่ของแม่หมอนะคะ เป็นการเปิดพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงทั้งหมดหรืออาจจะตรงแค่บางส่วนนะคะ ขอให้เพื่อนๆนำส่วนที่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ แต่ถ้ารู้สึกฟังแล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าไม่ใช่ก็กดข้ามผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ ขอให้การเข้ารับชม คลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์สูงสุดกับผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ ขออนุญาตคุณครูบาอาจารย์นะคะ ของผู้เข้ามารับชมค่ะ พลังงานนะคะของผู้ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะโดยไพ่ใบแรก King of Cups ราชาถือถ้วย ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงตัวตนของผู้ที่มีความครบพร้อมนะคะมี ตำแหน่งหน้าที่ ถ้าทั้งทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็ทางด้านทางโลกนะคะ เพื่อนๆมีการเข้ารับตำแหน่งเหมือนอยู่ในจุดที่กำลัง ทำหน้าที่ปฏิบัติงาน ที่เป็นหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับการมอบหมายมาแล้วก็ทั้งทางด้านทางโลกเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่ เหมือนดูแลองค์กรดูแลลูกน้องแล้วก็ เป็นผู้ที่อยู่ในจุดที่มีการตัดสินใจ ที่จะคอยผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนองค์กรนะคะไพ่ใบถัดมา The Fool The Fool เป็นตัวตน เป็นตัวแทนของผู้ที่มีความอิสระเสรีในการใช้ชีวิต เป็นคนรู้สึก ชอบใช้ชีวิตแบบ เสี่ยงเสี่ยงลุยลุย แต่ก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ รู้สึกว่าการทำอะไรก็ตามอย่างที่ใจตัวเองต้องการเนี่ยเป็นการเติมเต็มทางด้านจิตวิญญาณของตัวเอง ได้มีการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยชอบการพบปะผู้คน เหมือนการได้เจอคนใหม่ๆได้ไปสถานที่ใหม่ๆเป็นการเติมเต็มจิตวิญญาณของเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ออกเดินทางเพื่อนๆจะมีความสุขมีความรู้สึกว่า เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วได้ทำในสิ่งที่เรารักจะรู้สึกอิสระเสรีนะคะถ้าอยู่ในจุดนั้น จะรู้สึกเหมือนกับว่า ได้โบยบินไปในสิ่งที่ ตัวเอง เหมือนชอบแล้วก็อยากทำนะคะซึ่งแม่หมอก็เป็นคนแบบนี้เหมือนกัน <laughs> แม่หมอจะชอบเดินทางนะคะการที่ได้ขับรถไปตามสถานที่ต่างๆได้ไปแบบ ได้ทอดอารมณ์ได้นอนคนเดียวได้ทำอะไรคนเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่แม่หมอชอบมากเลยนะคะส่วนไพ่ใบถัดมา The Empress The Empress เป็นตัวแทนของราชินีผู้มีความมั่งคั่ง มีความ ครบพร้อมเพื่อนๆจะมีความ เป็นเหมือนกับ มีพลังงานของความเป็นแม่อยู่ในตัวเอง จะชอบช่วยเหลือผู้คน จะชอบเหมือนกับว่า คอยดูแลสารทุกข์สุขดิบของผู้คนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เจอกับเรา เขาจะรู้สึกว่าเราเนี่ยมีพลังงานของความอบอุ่น เพื่อนๆสามารถช่วยแก้ไขปัญหาของผู้ที่เข้ามาขอรับคำปรึกษา หรือว่า สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาของผู้ที่ เข้ามาคุยนะคะ แล้วก็ ทั้งทางด้าน การเงินหรือว่าด้านการงาน ก็มาอยู่ในจุดที่ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ามีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีที่ตัวเองทำเรียบร้อยแล้ว นะคะ ส่วนไพ่ใบถัดมา สองเหรียญ สองเหรียญเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวแทนของการวนกลับนะคะ จะมี ถ้าใครก็ตามที่เคยมีเรื่องเสียเงินหรือว่ามีการเสียความสัมพันธ์ จะมีการวนกลับของเงินตรงนั้นกลับมา หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยจบไปแล้ว ก็จะกลับคืนมา เหมือนอยู่ในจุดที่เรากำลัง เหมือนดึงสิ่งที่เคยเสียไปอะค่ะ จากที่เคยเสียเงินเสียรายได้ หรือว่ามีเรื่องทำให้เราเสียโดยที่แบบ ตอนนั้นน่ะมันเป็นการเสียเพื่อการเรียนรู้ แต่ตอนนี้มันจะเป็นการกลับมาวนกลับมาของรายได้ที่เราเคยเสียไป นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเสียเงินเสียทองไปกับอะไรก็ตาม ตอนแรกอะเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการเสียเงินโดยที่เราไม่ได้ผลอะไรกลับมาเลย แต่ตอนนี้มันกลับมาเพราะว่าเพื่อนๆได้เรียนรู้แล้วก็เหมือนเอาตรงนั้นน่ะมาแก้ไข เหมือนทำให้เพื่อนๆเนี่ยพอผ่านจุดที่การเรียนรู้มาแล้วนะคะ เงินตรงนี้มันจะกลับมาตอบแทน แล้วก็มันเหมือนเป็นผลของการกระทำของเพื่อนๆ เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะ มันมีไพ่ห้าดาบ ห้าดาบเป็นตัวแทนของความยุ่งยาก ความขัดสน ความเหมือนกับว่าค่อนข้างจะ รู้สึกกดดัน แล้วก็รู้สึกเหมือนกับมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันได้ผ่านไปแล้ว แล้วก็มันได้มีการวนกลับมาเพื่อมาตอบแทนความพยายามที่เพื่อนๆเคยทำไว้นะคะ ไพ่ใบถัดมา Page of Pentacles นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของเงินที่ มันจะได้มาจากการทำงานจากความสามารถที่เพื่อนๆมี ตอนนี้เพื่อนๆกำลังจะหารายได้จากสิ่งที่เป็นความสามารถพิเศษ แล้วก็เหมือนเป็นพรสวรรค์ที่อยู่ในตัวของเรามานานแล้ว แล้วเราได้ดึงมันออกมาใช้ แล้วออกมาทำให้เกิดประโยชน์นะคะ ไพ่ใบถัดมานะคะ 8 เหรียญ 8เหรียญตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของการที่เรากำลังอยู่ใน จุดที่กำลังรอคอยผลตอบรับที่เกิดจากการหว่านพืชไปแล้ว จากการที่เราได้มีการเริ่มได้มีการ เหมือนปฏิบัติ มีหลายๆอย่างที่เพื่อนๆได้เริ่มลงมือทำนะคะ จากที่ผ่านมามันอาจจะอยู่ในช่วงของการกำลัง รดน้ำพรวนดินให้มันเติบโต และตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะเกิดผลเกิดประโยชน์ แล้วก็ มันจะมี เหมือน ทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราลงแรงไปอ่ะ มันไม่ได้เสียเปล่า มันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะมันจะมีหนึ่งถ้วยขึ้นมา หนึ่งถ้วยใบนี้เนี่ย สังเกตจากหน้าไพ่นะคะ มันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ มันมีความ เจริญเติบโต ตอนนี้จะมีเหมือนผู้ร่วมงาน แล้วก็มีทีมงานที่แข็งแกร่ง แล้วก็คอยช่วยผลักดัน ทำให้งานที่เราทำอยู่เนี่ยมันง่ายขึ้น แล้วก็ มันได้มีการขับเคลื่อนนะคะ เพราะว่ามันมีกลุ่มมีทีม เพราะว่ามีสามเหรียญเกิดขึ้น สามเหรียญมาประกบเนี่ยนะคะ เพื่อนๆทำงานอะไรก็ตาม จะมีคนคอยช่วยเหลือ จะมีทีมที่แข็งแกร่งนะคะ จากที่เคยเจอคนที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหาในการทำงาน ตอนนี้เขาจะหายไป แล้วก็จะมีคนที่เป็นกลุ่มเป็นทีมของเราจริงๆเนี่ยเข้ามาเสริมทัพ ทำให้งานที่เราทำอยู่เนี่ยมันสามารถขับเคลื่อนไปได้ง่าย แล้วก็ จะมีความเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้าย สิ่งที่เพื่อนๆทำมาทั้งหมดนะคะ กำลังจะ ถึงจุดของการพิพากษา เพราะว่ามี The Wheel of Fortune ขึ้นมา ตอนนี้โชคชะตาของเพื่อนๆได้มีการเปลี่ยนแล้วนะคะ ถ้ามันร้าย มันไม่โอเค มันกำลังจะไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ เรารู้สึกพอใจในจุดนี้ มันถึงจุดที่ได้ผ่านการพิพากษามาแล้ว ถ้าเราทำกรรมดีทำความดีมา action เท่ากับ reaction ก็คือสิ่งที่เราทำถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยรับรองว่าคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีรอคุณอยู่ในอนาคตแน่นอนนะคะ มันไม่มีอะไรที่เราทำไปแล้วเราจะไม่ได้ผลของการกระทำที่เป็นสิ่งเดียวกับที่เราทำลงไป ถ้าเราปลูกมะละกอเราก็จะได้มะละกอ เราจะไม่มีทางได้แอปเปิลนะคะ อยากให้เชื่อมั่นในความดีที่เราทำมาแล้วก็ทำมันต่อไป อย่าท้อถอย อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นว่าเราทำดีอยู่นะคะ อย่างน้อยยังมีครูรู้ครูบาอาจารย์ ยังมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครอง มี Higher Self ที่คอยดูแล้วก็คอยช่วยผลักดันเพื่อนๆอยู่นะคะ อยากให้ ทำในสิ่งนี้ที่คิดว่าเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นความสุขของตัวเองต่อไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เดี๋ยวแม่หมอขอใช้ไพ่ขังนะคะ ดูเรื่องราวของเพื่อนๆนะคะว่า มีเรื่องอะไรที่เพื่อนๆควรทราบณขณะนี้ณจุดนี้ ไพ่ขังที่เปิดได้ คล้ายๆกับที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นคนที่ เป็นพลังงานของผู้ที่เข้ามาชมคลิปแม่หมออยู่บ่อยๆ เหมือนเขาไม่ยืนยันนะคะ ว่าเพื่อนๆมีครูครูบาอาจารย์คอยดูแล แล้วก็ ไม่ได้เดินทางคนเดียวแน่นอน นะคะ ไพ่ใบแรกที่เปิดได้เชื่องช้า การเดินของเพื่อนๆใน ทั้งทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็ทางด้านกายภาพนะคะ จากที่เรามองอยู่เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ยค่อนข้างช้ากว่าเพื่อน ช้ากว่า ทุกคน แต่มันเป็นการเชื่องช้าโดยที่ช้าแต่ชัวร์นะคะ ไม่ต้องกลัวไปนะคะ เพื่อนๆจะได้รับการ เหมือนตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆกำลังทำอะค่ะ มันกำลังได้รับการเหมือน จะมีผลตอบรับกลับมา มันเป็นการทำอย่างช้าๆ แต่ว่า มันเหมือนมันเป็นโซแพนของเราอยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะต้องไปเจอเรื่องอะไรก่อน เพื่อที่จะไปเจอความสำเร็จนะคะ เพื่อนๆมีพระราหูคอยดูแล แล้วก็ หลายๆพลังงานที่ดูมานะคะ เรามีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่าง เหมือนกับว่า เรามีทั้งตัวมืดแล้วก็ตัวสว่างในตัวเอง ทุกๆคนนะคะ เราผ่านการเกิดการตายมาแล้วหลายชาติ เราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นพลังงานที่ดีมาก เรามีแต่ด้านสว่างอย่างเดียว แต่ว่าแม่หมอจะบอกว่า มันไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เราอาจจะเคยผ่าน ช่วงที่เราได้เกิดเป็นลักษณะของพลังงานที่มืดดำมาก่อนได้อาจจะมี เหมือนเข้าไป เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกไสยศาสตร์มนต์ดำหรือว่า เป็นตัวที่เราอาจจะเป็นตัวที่เราคาดไม่ถึงนะคะแต่เพื่อนๆก็จะมีตัวดีที่คอย balance อยู่ ตอนนี้นะมันเหมือนเพื่อนๆจะต้องเอาตัวมืดและตัวดีของเพื่อนๆเนี่ยออกมาแสดงศักยภาพ นะคะ ถ้าเรามีสติเรารู้เหมือนเราตั้งมั่นมาแล้วว่าเราจะเป็นพลังงานที่ดี เราก็ สามารถนำพลังงานที่อาจจะเป็นด้านมืดของเราเนี่ยที่มีขุมพลังตรงนั้นเนี่ยมาช่วยเสริมแล้วก็ทำให้เราขับเคลื่อน ภารกิจขับเคลื่อนทางด้านกายภาพของเราเนี่ย ไปให้ถึงในจุดที่ประสบความสำเร็จได้นะคะเพราะผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ย ทุกคนมีสติปัญญาแล้วก็ มีการเรียนรู้ ทุกคนได้ผ่านจุดที่เหมือนมีการ เป็นบททดสอบแล้วก็ ให้เราเนี่ย ได้ข้ามผ่านแล้วก็ใช้ สติปัญญาใช้สติในการเลือกมาแล้ว มี ไพ่ของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะท่านคอยช่วยเหลือปกปักเพื่อนๆอยู่ เหมือนคอยมาโปรดคอยมา เป็นพลังงานดีเหมือนมีทั้งพระราหูและพระโพธิสัตว์กวนอิมในตัวเองที่ เหมือนเป็นพลังงานที่ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบแล้วก็มีการ balance มีการดึงมาใช้นะคะ ขอให้ ดึงในส่วนที่สามารถ ขับเคลื่อนศักยภาพของเรามาใช้ให้อย่างเต็มที่นะคะเพราะพอเราอยู่ในจุดที่สิโรราบกับ ทุกอย่าง เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะคือเพื่อนๆอ่ะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะมีพลังงานอะไรในตัวบ้าง และ มีการ balance มีการ เหมือนยอมรับและว่าเรามีทั้งตัวร้ายและก็ตัวดีนะคะแล้วก็จะมีการนำจุดทั้งสองอันเนี้ยมาใช้ใน ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยขับเคลื่อนต่อไปแล้วก็ทำภารกิจ ส่วนไพ่ใบถัดมานะคะหักหลัง บางคนอาจจะเพิ่งผ่านความรู้สึกหรือผ่านเรื่องที่โดนเหมือนกับมีการหักหลังมีการ เหมือนลับหลังเราอ่ะเขาอาจจะพูดหรือว่าทำในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะคะ ก็คือ อยากให้ ตั้งสติแล้วก็ข้ามผ่านมันไปนะคะ เพราะ ในพลังงานของเพื่อนๆเนี่ยมันยังมีความลับที่ถูกซ่อนอยู่นะคะ เขาไม่ได้บอกว่ามันยังมีอะไรอีกที่เพื่อนๆยังไม่ได้แสดงออกมา แต่คาดว่าจะมีสิ่งที่เราอาจจะคาดไม่ถึง เพื่อนๆอาจจะมองว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะฉันไม่เห็นทำอะไรได้เลย ฉันไม่เหมือนเพื่อน ฉันดูด้อยกว่าคนอื่น แต่จริงๆไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเลยค่ะ มันมีพลังงานความลับที่ถูกซ่อนอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยอยากให้ปรับสมดุลทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ลองหันกลับมาดูแลตัวเอง หันมาดูแลเรื่องการ ทางด้านกายภาพด้วยนะคะ เรื่องการกิน การนอน การอยู่ การบริโภค ลองปรับเปลี่ยนอาหาร ออกกำลังกาย ดูแลปรับสมดุลทั้งทางด้านทางกายแล้วก็ทางใจ ถ้าทางด้านทางจิตใจก็อาจจะให้ลองอยู่กับตัวเอง ลองนั่งสมาธิ อาจจะเปลี่ยนอาหารจากที่เป็นอาหารที่หนักๆอะค่ะ ก็มาเปลี่ยนอาหารที่ เป็นอาหารที่เบาลง อาจจะ ลองรักษาศีล8 กินเป็นเวลา แล้วก็ ลองหัดทำสมาธิ ลองหัดอยู่กับตัวเอง เพื่อดึงศักยภาพนะคะ มันมี พลังงานเอาอสรพิษอันนี้เนี่ย <laughs> อาจจะเป็นพลังงานของเราเองที่ถูกซ่อนอยู่ข้างในนะคะ เราก็ เหมือนกับว่าถ้าเราปรับสมดุลต่างๆได้อะ เราจะนำภารกิจ นำสิ่งที่อยู่ภายในของเราอะค่ะ นำมันออกมาใช้ได้ แล้วก็มันจะทำให้เราเหมือน มีศักยภาพมากขึ้น แต่ตัวเนี้ยมันยังดึงออกมาไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่มีสมดุล แล้วก็ เรายังจะต้องเหมือน ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อดึงตรงนี้ออกมาใช้นะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ไขว่คว้า หลายๆคนอยากประสบความสำเร็จ อยากไปถึงในจุดที่เราครบพร้อมแล้วนะคะ ก็คือตรงเนี้ย ไม่อยากให้เป็นกังวลไปนะคะ ให้ค่อยๆเดิน ค่อยๆทำไปในตามเหมือนเสียงภายในของเรา ว่าเขาแนะนำยังไง เขาอยากให้เราทำอะไร เราก็ค่อยๆทำไป แล้วก็เหมือนเรียนรู้กับเส้นทางที่เรากำลังเดินไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันถึงจุดหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับในสิ่งที่ตัวเองคู่ควรอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลหรือว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ เพราะมันถึงจุดหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆก็จะมาถึงจุดที่ ตัวเองเข้าประจำตำแหน่งเข้ามาสู่ในจุดที่ตัวเองครบพร้อมนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเรื่องที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆก็คือว่า อยากให้ มีสติในทุกขั้นตอนในทุกการเลือก นะคะไพ่ได้บอกถึงวิธีแล้วก็ได้แสดงศักยภาพในตัวภายในของเพื่อนๆออกมาแล้วนะคะว่าเพื่อนๆมีลักษณะยังไง เราก็ค่อยๆทำตามเสียงหัวใจของเราแล้วก็ เดี๋ยวจนถึงวันหนึ่งอะค่ะเราก็จะมาถึงจุดที่ไขว่คว้าความสำเร็จได้เองนะคะเดี๋ยวคราวหน้าแม่หมอจะมาทำคลิปอะไรในครั้งต่อไปนะคะขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาทำคลิปอะไรต่อไปให้ชมกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ